ฮัลโหลฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาวอยเรื่องของงานถักงานฝีมือ
มากันอย่างรวดเร็วกับมงกุฎเจ้าชายเจ้าหญิงกบกันนะคะ คลิปนี้ขวัญจะใช้ไหมสีเหลืองขนาด 16 นะคะ number 16 นะ แล้วก็ขอจับเป็นเส้นคู่
แล้วเราก็เริ่มลงมือถักเกี่ยวที่นิ้วก้อยมาที่นิ้วชี้ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่กันทั้งหมด 13 หลัก หลักที่ 1 เราจะไม่นับนะคะ เราจะมานับกันอันนี้นะคะ 1 2 3 ไปทั้งหมด 13 หลักเลยค่ะ ได้ 13 หลักแล้วเราก็วกกลับมาในสันโซ่ที่ 1 จากนั้นแล้วเราก็ทำวิธีการ ลอหอหรือล่วง ห่วงนั่นเองนะคะ โอเค จากนั้นแล้วก็ 1 ตัวโซ่ต่อ 1 ตัว x ก็จะเป็นประมาณนี้เกี่ยวขึ้นมา ออกให้หมดทั้ง2เส้นนะคะ แล้วก็รูดผ่าน จิ้ม รูดผ่านไปจนครบ 13 หลักค่ะ แล้วก็หลักที่ 13 จากนั้นเราก็ กลับมาในหลักที่ 1 ค่ะ ทำการเชื่อมห่วง ถักเป็นวงกลมโดยหลักที่
เริ่มต้นอยู่
1 เราถัก x จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่ค่ะ 1 2 3 4 นับด้านล่าง 1 2 3 4 หลักที่ 4 นะคะ เราก็จิ้มแล้วเราก็ถักตัว x ค่ะ เพื่อเป็นโครงของตัวมงกุฎนั่นเอง 1 2 3 4 แล้วก็ด้านล่าง 1 2 3 แล้วก็หลักที่ 4 ก็ถักตัว x ทำแบบนี้ 3 ครั้งนะโอเค ก็ 1 2 3 4 แล้วก็ด้านล่างก็ 1 2 3 4 โอเค แล้วก็ ถัก x ค่ะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ ขึ้นโซ่ 1 เพื่อเริ่มต้นในแถวถัดไป พลิกกลับนะ หลักที่แถวที่ 3 นะคะ ขออนุญาตดึงใหม่แพรบโอเค จะเห็นว่าจะเข้าไปในห่วงโซ่นะคะ ถัก x เลื่อนผ่าน พันหัวเข็ม ทอธง พอพันทอธง ครึ่งหนึ่งก็คือการถักตัวทรีก็รวบหมด พันหัวเข็มถักตัว F ค่ะ ปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 ถักโซ่ 3 1 2 3 จากนั้นแล้ววกกลับมาที่หัวของตัว F หรือตัวโซ่ที่ 1 ลูดออกจบ C ค่ะ เราจะได้ติ่งของมงกุฎแล้วนะคะ พันหัวเข็ม กลับทางเดิมจ้ะในห่วงโซ่เดิมนะคะ ไม่เปลี่ยน F ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 พันหัวเข็ม ถักตัวทรี ทรีก็คือ 3 ครั้งไม่ยืดขานะคะ ลูดออกให้หมด แล้วก็หลักสุดท้ายตัว X จากนั้นเราก็ทำซ้ำจ้า ก็ถัก X